ความฝันทุกท่านด้วยนะคะปังขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันนะคะ อ่า เริ่มจากฝันแรก อืม พอกดแล้วมันก็มืด พอดีว่าอย่างที่บอกว่าขาตั้ง ขาตั้งกล้องมันเจ๊ง มันก็เลยใช้มือถือเอานะคะ
บอก บอกรู้สึกในบ้านนี่พุ่นนะ
มันก็เลยจะสั่นๆ
นี่ ไฟเปิดเนี่ย
ฝันแรกเขาฝันว่าพี่สาวที่เสียแล้วมาบอกเลขเก้าเจ็ดหก ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่เก้า เขาบอกฝันตอนเที่ยง ฝันเห็นแม่ที่เสียไปแล้วอ่ะเสียอีก และมีคนบอกว่าถ้าฝันแบบเนี้ยให้ซื้อเลข เก้าสองแปดนะหนู ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบเอ็ด ฝันเห็นเลขในธูปไอ้ไข่สองแปดห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบเอ็ด ฝันว่า ผู้ชายเดินมาบอกว่าให้ซื้อสามหก อีกสักพักคนเดินมาถามว่าซื้อแล้วยังหกสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบเอ็ด ฝันเห็นปลาเต็มห้องน้ำเขาบอกว่ายั่วเยี้ยเต็มไปหมดเลย ไม่กล้าเข้า ไม่กล้าเข้าห้องน้ำกลัวไปเหยียบปลา บ้านเลขที่ห้าสิบแปด ฝันต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าเข้าห้อง <coughs> เข้าห้องน้ำกำลังจะอุจจาระ เงยหน้าขึ้นมาเห็นเลขแปดสามหกตัวสีแดง
โอ้โห
งวดที่แล้วออกอะไรนะ
แปดสามหก
ห้าสามแปดใช่ไหม เอ่อ น่าจะติดสักสองตัว ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบเอ็ด ฝันเห็นตาข้างบ้านที่เสียแล้วมาบอกหวย เขียนใส่มือให้ สามสามหก ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันเห็นแตงโมแดงๆเต็มบ้านเลยบ้านเลขที่สองห้าแปด ฝันต่อมาผู้หญิงฝันนะคะ ฝันว่าหวยออกทะเบียนรถตัวเองในฝันเนี่ยเสียดายไม่ได้ซื้อ ทะเบียนรถเก้าหกสามสาม ทุกคนคงจะแคปกันแล้วแหละ เพราะว่าปักอ่านนานอยู่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่แปด ฝันว่าขี่รถเครื่องไปเจอด่าน แล้วเขายึดรถไว้ ทะเบียนรถห้าสี่แปดหก เขาบอกว่าจะเอารถคืนต้องเอาเอกสารมารับ เขาให้รหัสติดต่อรับรถนะคะ รหัสหนึ่งหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่าไปจัดนิทรรศการแล้วก็ผู้ว่ามาเป็นประธาน เราเฝ้าบูธอาหารมีคนบอกว่า เบี้ยเลี้ยงอยู่ในไข่ และมีคนยื่นไข่มาให้ เขาบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าได้เบี้ยเลี้ยงเท่าไหร่ ก็แกะเปลือกไข่ดู พอแกะเปลือกไข่ออกเห็นเลข ซึ่งเขียนใส่กระดาษสีขาวและพับเป็นหลอดเล็กๆ <coughs> ขี้ออกมาเห็นเลขหนึ่งเก้าแปด
เอ๊ะ
หนึ่งเก้าแปดถ้ากลับหัวก็เป็น <coughs> หนึ่งหกแปด <coughs> พอดึกแล้วเสียงแหบ <laughs> ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่เก้า เขาบอกว่าฝันเห็นเลข สีชมพูเลข หกแปดแปดสี่ ฝันต่อมาผู้ชายฝันวันที่เก้าฝันว่า รถเมล์ทุกนักเรียนคว่ำลงไปในบ่อสี่เหลี่ยม รถค่อยๆจมลง ดึงเด็กขึ้นมาได้หนึ่งคน แต่รถไปชนขอบสระแล้วก็พลิกขึ้นมาบนบก ไม่มีคนตายทะเบียนรถเมล์สี่แปดหก มดเดินมดเดิน น้องมด ต่อมาผู้ชายฝันวันที่สิบ ฝันว่า เดินจะข้ามสะพานลอย แล้วเห็นรถเนี่ยชนกันต่อหน้า แล้วรถก็ตกสะพานล่วงลงวิ่ง วิ่งไปดูรถคันที่ล่วงลงไปเห็นป้ายทะเบียน สามห้าแปดเก้า เออมดไหลเยอะอะ
อ่า เมื่อคืนเนี่ยไปเอาที่กุดแห่ ได้ ได้ตัวไหนมาลืมแล้วอ้าว ได้ สามหกสาม ตีหนึ่ง ทำพิธีตีหนึ่งที่วัดกุดแห่ ได้สามหกสาม แล้วก็สามสี่ สามห้า สองหก วันนี้แหละตัดสินสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาลจะโทรมาบอกวันนี้แหละ รอติดตามนะจ๊ะ ตอนนี้เอาความเลขฝันไปก่อน เยอะมาก ยาวเป็นหางว่าวเลยฟังต่อ
ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบ ฝันเห็นเลขตัวใหญ่ๆบนกระดานที่บ้านเลขหกเจ็ดเก้า พอใกล้หวยออกตัวเลขมันก็เยอะขึ้น ก็จะลังเลตัวเลขนิดนึงเพราะว่าตัวเลขสีแดงไม่ ซ้ำกันเลยงวดนี้ วันนี้ไม่มีไม่มีคนฝันหนึ่งห้าเลยอ่ะแปลก อืม แต่เราชอบหนึ่งห้าแต่กลับไม่มีคนฝัน ตั้งแต่งวดที่แล้วก็ไม่ออก
หนึ่งหนึ่งห้า
ไม่รู้งวดนี้ออกไหม
หนึ่งหนึ่งสาม
งวดนี้ไม่ออกก็ตามงวดหน้าหนึ่งห้า
เด่นที่สุดงวดนี้
ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่เจ็ด อันนี้พี่สาวฝันว่า มายืมเงินเราหนึ่งแสนแล้วบอกว่าให้ทักไปหาแฟนเราเลย พี่สาวนะทักไปหาแฟนเราแฟนเราอะเขียนใส่มือมาให้ว่ามีเงินเหลือแค่เนี้ย สองแสนกับสามสิบบาท ในฝันเนี่ยแฟนบอกว่าเงินไม่พอคิดว่า แฟนเขาคิดว่าสองหมื่นกับสามสิบบาท พี่สาวมอง พี่สาวบอกว่าจะไม่พอได้ไง แฟนเลยก๊อปปี้ยอดเงินในแอปแล้วส่งมาให้พี่สาวดูพี่สาวบอกว่า มันเป็นตัวเลขสีแดงเลยสองศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่เจ็ดฝันว่ารองเท้าหายเลยกลับไปดูก็เจอ เลยเอาปากกาเนี่ยเขียนชื่อไว้ในรองเท้าเขียนว่า หกหกหกเก้าเก้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่แปดฝันว่ารถติดลม ขี้โคลนยึดรถทั้งคันเลย เราจะขับขึ้นมา ที่ชันมากๆเออเราขับไม่ไหวเปลี่ยนคนขับ เห็นภาพคนเนี่ยช่วยกันดึงเชือกอยู่ด้านบนสุดท้ายขึ้นไม่ได้ แม่บอกไม่ได้แล้วปล่อยเถอะ แล้วรถก็ตกลงมาพังเราเดินร้องไห้กลับบ้านทะเบียนรถ สามแปดแปดหก ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่แปดฝันว่าไปงานศพ พระสวดเก้าอี้เลื่อนเองแล้วโยนไปใส่คนจนหัวแตก พระสวดเสร็จก็เดินไปหาลอตเตอรี่ป้าบอกว่าเนี้ยจัดหนักมากหนึ่งเจ็ด เลยถามแกว่าแล้วเมื่อกี้ที่คนโดนเก้าอี้ที่ เก้าอี้อะตัวไหนแกบอกว่าศูนย์สาม แคปกันเลยเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่า พ่อกับแม่มาหาที่บ้านบอกว่ารถแท็กซี่ที่ขับอะโดนรัฐบาลยึด ทะเบียนรถ เจ็ดสี่หนึ่งหก ต่อมาผู้หญิงฝันวันพระ เขาบอกฝันคืนวันพระ ฝันเห็นช้างสองตัววิ่งเข้าหาไม่ได้ทำร้ายข้างๆตัวเราเนี่ยมีรถปิกอัพเราจอดอยู่ ในฝันเนี่ยรถสตาร์ทไม่ติด เขาบอกว่าช้างเนี่ยผ่านรถมาหาเราได้ไงไม่รู้โดยที่รถไม่บุบ ทะเบียนรถสามเจ็ดหกสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันเห็นเลขสีแดงเรียงกันแบบสวยงามเลขหนึ่งหก ต่อมาผู้หญิงฝันเขาบอกว่าฝันเห็นเลขสีแดงเหมือนกัน เลขหนึ่งหกแล้วก็ทับสี่ ต่อมาผู้ชายฝันอันนี้ฝันต่องวดนะคะ ฝันว่ารถคนรู้จักไฟไหม้ คอกเจ้าของรถตายทะเบียนรถหนึ่งสี่หนึ่งห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่า รุ่นน้องสมัยเรียนมหาลัยเนี่ยจะช่วยขับรถ แต่กลายเป็นว่าเขาอะรื้อรถเหลือแต่เบาะนั่ง ทะเบียนรถเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่าพ่อเขียนจดหมายลาตายแต่เขียนไม่รู้เรื่องตอนท้ายเนี่ยมีเลข อ่านรวมๆแล้วเหมือนบอกหวยก่อนตายเลขสี่ศูนย์ ฝันเยอะมากค่ะจริงๆมันมีอีกแหละแต่ว่าฟังเขียนไม่ไหวแล้วเขียนเสร็จ ตีสองกว่า เขียนแต่ห้าทุ่ม ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่า เดินไปตามเดินไปตามทางเข้าวัด เห็นคนขี้เอาฝาหม้อปิดไว้ เราอยากรู้ว่ามีอะไรเปิดดูนะหนอนเต็มเลย เลยดูฝาหม้อที่ยกขึ้นมาเขาบอกว่าเห็นเลขที่ฝาหม้อเป็นตัวเลขสีแดงเลขสี่เก้าสอง ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่าขึ้นลิฟต์ลงชั้นเก้าเขาบอกว่าเลขเก้าในตัวสีแดง ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่าปลวกขึ้นรถทะเบียนรถ เก้าสามแปดเก้า ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสองฝันว่าพี่ที่รู้จักเขียนหวยให้ โพยยาวเลยแต่ตัวที่ เป็นโพยยาวเนี่ยเขาใช้ปากกาสีน้ำเงินเขียน แต่ที่เราเห็นชัดพี่เขาเขียนเน้นตัวใหญ่หนาๆใช้ปากกา ดำกับปากกาแดงเขาเขียนว่าเน้นเม็ดเดียวสี่สอง ต่อมา อันนี้ไม่รู้ผู้ชายผู้หญิงฝันว่า ขี่รถเครื่องคันเก่าสตาร์ทเท้าเขาบอกว่าถีบหลายทีไม่ติด เห็นทะเบียนรถสามหกศูนย์ ฝันต่อมาผู้ชายฝันฝันว่าไปซื้อของ เขาเขียนป้ายราคาติดไว้ว่าเจ็ดสิบเก้าบาท ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่าเด็กตะโกนบอกเลขเจ็ดเก้าเจ็ดหรือว่าเก้าเจ็ดเก้านี่แหละ ในฝันนะพูดว่าออกเลขหามอีกแล้ว ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ ฝันเห็นศพผู้ชายนอนขึ้นอืดอยู่ข้างทาง ขาดสองท่อน เห็นรถคันสีแดงวิ่งมารับศพทะเบียน แปดแปดหนึ่งสอง ต่อมาผู้หญิงฝันวัน น่าจะเป็นผู้หญิงฝันว่าวิ่งจับไก่เก้าตัว แต่จับได้แค่สองตัว ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่า พี่สาวโทรมาฝากซื้อหวยเลขเก้าศูนย์แล้วก็เก้าหก ตัวละ ห้าพันห้าร้อย แกบอกว่าเน้นเก้าหก ฝันต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันเห็นแผ่นยันสีทองลอยมา ในแผ่นยันเนี่ยมีเลขแปดหกห้า ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่า เพื่อนน่ะทะเลาะกับเมีย แล้วเมียเขาเนี่ยฉีกแบงค์ห้าร้อยขาดสามใบ เพื่อนเลยเอามาให้เราดู ต่อมาผู้หญิงฝันคืนวันพระ ฝันว่าพาพ่อและพี่ชายเนี่ยจะไปดูหนัง ซื้อตั๋วหนังราคาสามร้อยห้าสิบบาท ได้ตั๋วหนังเบอร์ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ยี่สิบเก้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่าถูกลอตเตอรี่หนึ่งใบ เลขข้างล่างเลขที่ออกหกสิบหกห้า ต่อมาผู้ชายฝันคืนวันพระ ฝันว่าในหลวงรัชกาลที่สิบและราชินีเสด็จมาที่บ้าน เข้ามาในห้องนอน ผมจึงขอถ่ายรูปด้วย ราชินีเอากระเป๋าสีทองยื่นให้แม่หนึ่งอัน บ้านเลขที่นะคะหนึ่งสามแปด งวดนี้คนฝันดีเยอะมาก คือตัวเลข มันแบบ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ยังมีฝันเยอะ ถ้าปังจะทำเป็นหลายคลิปอ่ะ มันก็ใช้เวลานาน เสียเวลาดูหลายคลิป ก็เลยทำรวมเป็นคลิปเดียว ทีแรกปังคิดว่าเออทำสองคลิปดีกว่า แยกคลิปละสี่ใบ แต่ว่ามันง่วงแล้ว แล้วก็งานรออยู่เยอะมาก คนคิดว่าอะไรเยอะอะไรขนาดนั้น คือถึงขนาดต้องปิด ไวไฟ นอนอะ บางทีต้องปิดมือถือนอนเลย เวลาแบบจะกินจะเข้าห้องน้ำจะอะไรคือแบบ คือแทบไม่มีเวลาเลย อยากไปนู่นไปนี่บางทีนะ อยากปิดเครื่องแบบ ไปเที่ยวอะไรให้สบายใจอะ คือรู้สึกเหนื่อยมากเลย <coughs> ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ห้านะคะ ฝันว่ามีคนยื่นเงินให้เลือกแบงค์ยี่สิบ คือแบงค์ยี่สิบเนี่ยสองใบคือฝากับซ้าย เขาบอกว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเลขอะไรไม่รู้ลืม เขาก็เลยเลือกฝั่งฝาเพราะว่า เขาเห็นเลขที่แบงค์หกสองสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่าไฟไหม้รถเครื่องตัวเองทะเบียนรถหกเก้าศูนย์ ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่าย่าให้บ้านให้ที่ดินให้เข้าไปอยู่ได้เลย ในบ้านมีเด็กสามสี่คน ถามเด็กว่าบ้านเลขที่อะไรเด็กบอกว่าบ้านเลขที่หกเด็กพูดย้ำๆ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่เจ็ดฝันว่าไปทำงาน ได้ยินเสียงคนตะโกนบอกเลขหกศูนย์สอง ให้รีบไปหาซื้อ เรากลัวว่าจะลืมเขาบอกว่าท่องเลขที่เขาบอก ทำงานไปด้วยท่องเลขไปด้วยยิ่งท่องยิ่งดัง ดังขึ้นดังจนหลุดออกจากความฝัน ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่แปด ฝันเห็นเลขอยู่กลางอากาศ เห็นเป็นเลขต่อกันลงมา อารมณ์เหมือนว่าอาจารย์ที่เขาใบ้หวยอะเขียนเป็นเลขลงมา คิดวิเคราะห์กันไปต่างๆนานา แต่ของเราเนี่ยเห็นชัดมาก พอเราเห็นนะเราก็พูดว่าเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปไว้เดี๋ยวลืม เลขที่เห็นนะคะหกสี่สอง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่เจ็ดฝันว่า เป็นเจ้าภาพบวชพระบวชหมู่ ติดต่อแล้วยอดทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ บาท แต่ว่าตังค์ไม่พอ คือขาดเงินเต็มยอดเลยขาด สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่าอุ้มเด็กขึ้นรถเครื่องใครไม่รู้ ถามเด็กว่าหวยออกอะไรเด็กบอกว่าหกเจ็ดเจ็ด แล้วถามซ้ำเด็กก็บอกว่าหกเจ็ดเจ็ดเราพูดว่าฮะอะไรนะ พอได้ยินว่าเจ็ดเจ็ดอีกครั้งก็ท่องตามเจ็ดเจ็ด ต่อมาผู้ชายฝันวันที่สิบสี่ฝันว่าเขย่าไฮโลเปิดมาได้หกสี่ ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่าขายลอตเตอรี่ มีคนมาให้ซื้อ เออมีคนมาซื้อใบแรกเลขสี่สาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่ ยืนเลือกอยู่นานไม่มีเลขเลยถามแม่ค้ามีเลขไหม แม่ค้าชี้ไปที่เทียนไข เห็นเป็นเลขสี่สามสามแต่ตอนดึงลอตเตอรี่มาน่ะดึงเอาหนึ่งสามมา ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่ ไปถึงเนี่ยจะซื้อหนึ่งแปดกับเจ็ดหนึ่ง แต่มีแปดหนึ่งแล้วก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด ในฝันเนี่ยเราหัวเราะเลขอะไรจะออกตัวเนี้ย สักพักเนี่ยไฟไหม้ที่พักทำงานแล้วเราก็นั่งถ่ายอุจจาระเขาบอกว่าเยอะมาก ต่อมาผู้ชายฝันวันที่สิบสี่ฝันว่า รถชนคนเจ็บแล้วผมก็ขับรถเนี่ยชนรถอีกคันหนึ่ง ทะเบียนรถคนฝันนะคะสี่หนึ่งสองมีคนบอกว่า ทะเบียนเดียวกันเลยสี่สามผมก็เลยมองดูก็เห็นสี่สามเหมือนกันจริงๆ ครบแล้วค่ะครบแล้วค่ะ <laughs> แบบโอ้ย ลำบากมากเลย ใช้มือถือโทรศัพท์แบบ เก่งมากอะ พอแต่ละคลิปเนี่ยตัวเลขจะไม่เหมือนกัน เห็นไหม วันนั้นปังบอกเลขหกเจ็ดใช่ไหม แล้วก็คลิปที่แล้วปังบอกเลขหนึ่งห้าวันนี้ปังมีเลขเพิ่มอีกแล้ว ไม่รู้ ทุกคนจะเบื่อปังไหมเนี่ยเอ้ยทำไมเลขเยอะจัง ทำไมฝันไม่เหมือนกันเลยฝันอะไรเยอะแยะขนาดนี้ เห็นตัวเลขไหม เลขเยอะมาก
เยอะตัวนอนหลายฝันหลาย วันนี้รอ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะโทรมาบอกนะจ๊ะ หลายคนหลายฝันร้อยคนก็ร้อยเรื่องร้อยฝัน งวดนี้มีหนึ่ง ระวังเลขสี่สามไว้ รอสำนักงานสลากกินแบ่ง ฟังต่อนิดหน่อย
มากแล้วก็เลขสีแดงก็ไม่ซ้ำกัน ทีนี้ เมื่อกี้บังเข้าไปดูใน Google ดูว่า จำนวนคนตายโควิดเนี่ยตอนนี้กี่คนแล้วเมื่อกี้บังเข้าไปดูนะคะอัปเดตล่าสุดของวันในวันนี้นะคะ ตัวเลขยอด ผู้เสียชีวิตโควิดในไทยนะคะแปดสิบหกคน ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยโควิดเนี่ยออกทุกครั้งเลยเมื่อตอนห้าเจ็ดก็ออกห้าแปด ห้าเก้าตอนนั้นออกใช่ไหมเจ็ดศูนย์แล้วงวดที่แล้วแปดสาม ตอนนี้ณวันนี้นะคะแปดสิบหกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าสิบห้า สิบหกเนี่ยจะมียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มไหม ทีนี้ปังก็เลยคิดว่า ปังก็เลยนั่ง ไล่ดูตัวเลขดูฝัน มันก็มีแปดหกจริงเนี่ย เออเลขสีแดงก็มีแล้วก็ฝันดีๆก็เยอะเกี่ยวกับแปดหก งวดเนี้ยที่ปังชอบเลยนะ บอกเลยหกเจ็ดหกแปด แล้วก็หนึ่งห้า หกเจ็ดหกแปดหนึ่งห้าแล้วก็หกสาม สี่ตัวเนี้ยหกเจ็ดหกแปดหกห้าหนึ่งสามเอ้ยหกเจ็ดหกแปด เอ่อ หนึ่งห้า แล้วก็หกสามอืมสี่ตัวนี้นะคะ นี่ หก หกแปดหกสาม หกสามงวดนี้ก็มีคนฝันเยอะ แต่วันนี้ หนึ่งห้าไม่มีคนฝันวันนี้นะคะ วันนี้จะเป็นพวก สามหก สามหกกับอะไรอะ แปดเก้าเจ็ดเก้าอะไรพวกเนี้ยอืม ก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาดูนะคะนี่ปังก็ ก็แค่คือบอกเป็นแนวทางเฉยๆ งวดที่แล้วปังหมดไปห้าร้อยปังซื้อตัวเดียวหนึ่งแปด <laughs> ออกแปดสามเสียดายมากเลย งวดนี้ตัวเลขเยอะ อ่าสงสัยว่าทุนจะเยอะขึ้น <laughs> ได้ลอตเตอรี่มาหลายใบแต่ว่ายังไม่มีหกแปดแปดหกเลย
ซื้อปุ๊บซื้อมากก็เลื่อนทันทีเลข เพราะดวงเรายังไม่ถึงเงินแสนเงินล้าน ซื้อน้อยๆถูกทุกงวด <laughs> ซื้อตัวละห้าบาท เพราะเลขหางว่าว
เดี๋ยวถ้ามีเวลาหรือว่าไปเจอลอตเตอรี่สงสัยจะต้องจัด จัดแปดหกหกแปดนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้รถ รถตกลงไปข้างล่าง แปดหกน่าจะลงข้างล่างเนาะ ที่เขาฝันเห็นเลขที่ห้องน้ำเห็นไหมกำลังนั่งอุจจาระเงยหน้าขึ้นมาแปดสามหก มีคนเคยฝันว่าคลอดลูก แล้วก็เห็นเลขที่หน้าประตูห้องน้ำเลขหนึ่งห้างวดนั้นออกหนึ่งห้าตรงๆเลย วันนี้แปดสามหกเนาะ แปดหกสามหกใครชอบก็จัดนะคะ ก็วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะพรุ่งนี้วันที่สิบห้าแล้ว ถ้าปังลงคลิปก็คือลงดึกเหมือนเดิมเพราะว่า ปังอาจจะตื่นช่วงประมาณเที่ยงหรือว่าบ่ายโมง พอตื่นมาปุ๊บนี่คือถ้าเปิด เปิดเน็ตก็คือว่า ข้อความนี่แบบว่า รัวแบบรัวมากเลย บางคนเนี่ยโทรจิกแบบให้ซื้อเฟซอ่ะให้รับเฟซอ่ะมันมีขาประจำส่งอ่ะแต่เป็นพวกโกงๆนั่นเลยขโมยเฟซเข้ามาบางก็เริ่มเครียดเครียด เครียดกับพวกขโมยเฟซมา ถ้าใครอยากจะขายเฟซทักบอกปังได้นะคะคอมเมนต์ก็ได้ ทักเฟซมาบอกได้แต่ว่าเฟซนั้นอ่ะปังปังไม่ค่อย on ไม่ได้เข้าเล่น คือไม่ได้เข้าระบบไว้แต่ว่าเข้า Messenger ไว้แต่ก็ไม่ได้อ่านเพราะว่า ปังใช้โทรศัพท์ทำงานนะสามเครื่อง อืม ก็วันนี้พอแค่นี้นะคะดึกมากแล้ว ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะงวดนี้ ซื้อเลขไหนก็ขอให้ถูกนะคะวันนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เออไป วันนี้ต้องรอ คงไม่เกินเที่ยงหรอก เลขหลวงพ่อ ได้จากสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาล ตัดสินวันนี้ รวยไม่รวยตัดสินวันนี้ เมื่อวานนี้ฝันว่าได้ ปาดคนปาดเนื้อคน ทำเหมือนสิ้นหลอดเลย เอาเนื้อคนมาสำแหละ ทำเหมือนสิ้นหลอดตากแห้ง มันเลขหนึ่งเฮ้อสงสัยมีหนึ่งแล้วงวดนี่ หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งห้า เอาหนึ่งสามไว้ ล่าง หนึ่งห้าไว้บนก็ได้ รอสำนักงานกินแบ่งรัฐบาล อ่าเท่านี้แหละ